สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหลังจากที่ดยุกพยัคฆ์ขาวไต้เฮาพาฮั่วหวีเฮาขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงเกือบ หกพัน เมตรจากนั้นเขาก็ปล่อยฮั่วหวีเฮาบินสำรวจออกไปบนท้องฟ้าโดยใช้อาวุธวิญญาณประเภทบินได้ของเขาเขาปลดปล่อยพลังจิตตรวจจับของเขาไปในระยะไกลสำรวจเบื้องล่างของเขาทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าเขาชอบความรู้สึกของท้องฟ้ายามค่ำคืนอันเงียบสงบนี้บนนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถอยู่รอดได้นานเป็นเรื่องยากสำหรับสิ่งมีชีวิตใดๆที่จะพยายามไปถึงความสูงดังกล่าวเขารู้สึกราวกับว่าเขาเป็นคนเดียวในโลกแม้ว่ามันจะโดดเดี่ยวแต่ความรู้สึกว่างเปล่านี้นำมาซึ่งความรู้สึกอิสระที่ทำให้รู้สึกสบายใจหน้าที่แห่งนี้ดูเหมือนข้อจำกัดทั้งหมดของโลกจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปอารมณ์ของเขาค่อยๆเข้าสู่สภาวะว่างเปล่าพลังวิญญาณในร่างกายของเขาค่อยๆช้าลงอย่างแปลกประหลาดพลังจิตของเขาประสานเข้ากับพลังวิญญาณของเขาอย่างสมบูรณ์ก่อให้เกิดความสมดุลที่ไม่อาจบรรยายได้ในขณะนี้ฮั่วหวีเฮาดูเหมือนจะเข้าสู่สภาวะการตรัสรู้มันเหมือนกับครั้งแรกของเขาในโรงเรียนสือไลเคอร์และก็รู้สึกเหมือนครั้งแรกในตอนที่เขาเห็นทะเลหมอกที่ไร้ขอบเขตบนยอดเขาเฮาเทียนร่างกายของเขาผสานเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและมีชั้นแสงสีทองสลัวส่องมารอบตัวเขาแสงสีทองนั้นชัดเจนราวกับว่าเขาได้กลายเป็นดวงดาวดูเหมือนว่าฮั่วหวีเฮาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของท้องฟ้าในขณะนี้เสียงเรียกที่เขาสัมผัสได้ในหอทรงวิญญาณปรากฏขึ้นอีกครั้งบางทีอาจเป็นเพราะเขาอยู่ที่ระดับความสูงมากเสียงเรียกในครั้งนี้จึงชัดเจนมากขึ้นฮั่วหวีเฮารู้สึกว่าโลกทั้งใบของเขากลายเป็นสีทองอลามท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิดก็ไม่มืดมิดอีกต่อไปราวกับว่าพลังแห่งความผูกพันพิเศษกำลังจะหลั่งไหลมาจากท้องฟ้าลงมายังเขาแต่ทว่าทันใดนั้นรัศมีแห่งความมืดอันหนาแน่นได้แพร่ขยายออกมาจากหน้าอกของเขาอย่างกระทันหันพลังแห่งความมืดอันทรงพลังก็แพร่ขยายออกไปอย่างกระทันหันและเกล็ดบางๆก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งการปรากฏขึ้นของความมืดทำให้ฮั่วหวีเฮาซึ่งกำลังจมอยู่ในการตรัสรู้ตกใจเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและออกจากการตรัสรู้ของเขาอย่างรวดเร็วทุกสิ่งรอบตัวเขากลับกลายเป็นมืดมิดเหมือนเคยไม่มีแสงสีทองอลามดังที่เขาจินตนาการไว้รอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของฮั่วหวีเฮามหาจักรพรรดิเป็นเจ้าอีกแล้วณที่ป่าใหญ่ชิงโตทันใดนั้นทะเลสาบแห่งชีวิตอันใสสะอาดก็พุ่งผ่านขึ้นลูกบอลแสงสีดำอันเข้มข้นพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ารัศมีอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นและกระจายไปในอากาศทันทีแม้แต่สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่อาศัยอยู่ในเขตสังหารเมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีนี้ก็ยังคลานลงสู่พื้นทันทีเหมือนกับลูกแมวที่ตกใจกลัวโดยไม่ขยับแม้แต่น้อยแสงสีดำค่อยๆรวมตัวกันและร่างมนุษย์ของมหาจักรพรรดิก็ปรากฏตัวขึ้นในอากาศอย่างช้าๆเขาหน้าซีดเล็กน้อยและกำหมัดแน่นร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรัศมีอันตรายครั้งที่สองนี่มันครั้งที่สองแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาตามหามันมาแปดแสนปีแล้วแต่เขาไม่ได้รับมันแต่ว่าในตอนนี้มันปรากฏตัวบนร่างกายของเขาสองครั้งแล้วเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเสียงนั้นเรียกเขาทำไมถึงไม่ยุติธรรมเป็นเพราะข้าเป็นสัตว์วิญญาณและเขาเป็นมนุษย์กันเหรอเสียงคำรามต่ำดังก้องไปทั่วป่าใหญ่ชิงโต แต่ทว่าไม่มีใครสามารถตอบคำถามของมหาจักรพรรดิได้การแสดงออกของมหาจักรพรรดิค่อยๆสงบลงแต่ว่าใบหน้าของเขายังคงเศร้าหมองมหาจักรพรรดิพึมพำกับตัวเองว่าไม่ว่าอย่างไงข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำสำเร็จตราบใดที่เกล็ดย้อนกลับใต้คางของข้ายังอยู่ในตัวเจ้าเจ้าก็ทำได้เพียงอยู่ในโลกนี้และปกป้องโชคชะตาของพ่อใหญ่สิงโตของข้าหลังจากที่เจ้าตายข้าจะใช้เงื่อนไขบางประการเพื่อให้เจ้าถ่ายโอนพลังแห่งโชคชะตากลับไปยังสัตว์วิญญาณของเราเพื่อให้โชคชะตาของพ่อใหญ่สิงโตยังคงอยู่ต่อไปเขาดูลังเลเล็กน้อยในขณะที่เขาพึมพำกับตัวเองถ้าไม่ใช่เพราะว่ากำลังอันโหดเหี้ยมของเขาไม่สามารถบิดเบือนโชคชะตาได้เขาคงฆ่าฮั่วหวีเฮาไปนานแล้วแต่ว่าพลังแห่งโชคชะตานั้นสามารถถ่ายทอดได้ด้วยความสมัครใจเท่านั้นไม่สามารถบังคับได้ด้วยกำลังไม่ว่ามหาจักรพรรดิจะทรงพลังมากเพียงใดเขาก็ไม่สามารถฝืนกฎของโลกได้ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแค่รอและปกป้องฮั่วหวีเฮาส่วนว่าฮั่วหวีเฮาในตอนนี้หลังจากช่วงเวลาสั้นๆแห่งการตรัสรู้สีหน้าของเขายังคงสงบนิ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มหาจักรพรรดิหยุดเขาไว้อย่างไรก็ตามเขาก็ได้พิสูจน์ให้วิญญาณของเขาเห็นว่าการค้นหาความรู้สึกนั้นไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาความจริงครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งที่สองพูดให้ถูกกว่านั้นก็คือนี่เป็นครั้งที่สามมันเป็นเพียงเพราะเขาหมกมุ่นอยู่กับมันมากเกินไปก่อนหน้านี้ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ไม่เช่นนั้นมหาจักรพรรดิอาจไม่สามารถค้นพบในครั้งนี้เช่นกันดวงตาของเขาคมกริบขึ้นทันทีเขาเทพลังวิญญาณทั้งหมดลงไปในอาวุธวิญญาณปีกผีเสื้อของเขาทันใดนั้นอาวุธวิญญาณบินได้ของเขาก็ผลักเขาไปข้างหน้ามุ่งหน้าสู่เทือกเขามิงโตราวกับสายฟ้าว่าหวีเฮายังคงบินอยู่ที่ระดับความสูงกว่า ห้าพัน เมตรมีเพียงการปลดปล่อยพลังวิญญาณเพื่อบินอย่างแท้จริงเท่านั้นที่เขาจะรู้สึกถึงภาระที่ระดับความสูงเช่นนี้ได้เขายังคงใช้พลังวิญญาณเพื่อขับเคลื่อนอาวุธวิญญาณประเภทบินได้ของเขาแต่ว่าในครั้งนี้เขาใช้พลังวิญญาณมากกว่าปกติถึงสามเท่าภายในเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีพลังวิญญาณของฮั่วหวีเฮาถูกใช้ออกไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขายังคงบินแบบนี้ต่อไปเขาจะไม่มีทางไปถึงเทือกเขามิงโตได้แกนพลังวงแหวนเวทอาวุธวิญญาณปีกผีเสื้อของเขาหยุดทำงานภายใต้การควบคุมของฮั่วหวีเฮาเขาไม่สามารถปล่อยให้พลังวิญญาณของเขาถูกพันแบบนี้ได้อีกต่อไปถ้าหากว่าเขาทำอย่างนั้นต่อไปเขาจะไม่สามารถทำภารกิจลาดตระเวนให้สำเร็จได้หลังจากที่เขาปิดอาวุธวิญญาณเขาก็ยังคงรักษาความเร็วในการบินของเขาไว้แต่ทว่าเขาค่อยๆลงมาในขณะที่เขาล่อนไปยังเทือกเขามิงโตนี่เป็นแผนของเขาการลงจากที่สูงนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการขึ้นสู่ที่สูงความกดดันที่เขาต้องแบกรับนั้นลดลงโดยธรรมชาติและเขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณของเขาบินอีกต่อไปฮั่วหวีเฮาใช้พลังจิตตรวจจับของเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อสังเกตทุกสิ่งที่อยู่ด้านล่างเขาและในตอนนี้เขาอยู่สูง สามพัน เมตรถือเป็นความสูงที่ค่อนข้างปลอดภัยซึ่งเป็นความสูงที่เขาตรวจไม่พบอันตรายใดๆภารกิจการสอดแนมนี้เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงที่สำคัญบางประการเมื่อเปรียบเทียบแล้วการเข้าใกล้เทือกเขามิงโตเป็นส่วนที่ปลอดภัยที่สุดนี่เป็นเพราะว่าฮั่วหวีเฮาสามารถขจัดขึ้นพลังวิญญาณใดๆได้โดยการปิดใช้อาวุธวิญญาณประเภทบินของเขาและการใช้การจำลองของเขาเพื่อปกปิดตัวเองด้วยความช่วยเหลือของญาติมินแปดแฉกของเขาอุณหภูมิร่างกายของเขาจึงสามารถควบคุมได้เช่นเดียวกับอากาศเว้นแต่จะใช้อาวุธวิญญาณตรวจจับความผันผวนนอกจากนั้นไม่มีอาวุธวิญญาณใดสามารถตรวจจับร่องรอยของเขาได้อาวุธวิญญาณตรวจจับความผันผวนมีระยะตรวจจับที่สั้นที่สุดในบรรดาอาวุธวิญญาณตรวจจับมันไม่สามารถตรวจจับสิ่งใดที่สูงเกิน สามพัน เมตรได้ฮั่วหวีเฮาใช้เนตรวิญญาณเพื่อประเมินคร่าวๆตอนนี้เขาอยู่ห่างจากเทือกเขามิงโต ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร เป็นขีดจำกัดสูงสุดของการตรวจจับทิศทางเดียวของเขา แต่ทว่าระยะนี้เขาอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งส่งผลต่อความแม่นยำของการตรวจจับของเขาในระดับหนึ่ง และเขาทำได้เพียงประมาณการอย่างระมัดระวังเท่านั้น ปีกผีเสื้อของฮั่วหวีเฮาโค้งงอ เพื่อช่วยเขาในการล่อนไปกับกระแสลมฮั่วหวีเฮาควบคุมการบินของเขา และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะล่องลอยไปกลางอากาศเนตรแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของเขาเปิดออกอย่างช้าๆภายใต้การกระตุ้นของพลังวิญญาณของเขาแสงสีกุหลาบทองสว่างวาบเล็กน้อยและดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นด้านหลังฮั่วหวีเฮาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของพลังจิตตรวจจับของเขาเขาจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากเนตรแห่งโชคชะตาของเขาวงแหวนวิญญาณวงแรกและวงที่สองของฮั่วหวีเฮาก็สว่างขึ้นพร้อมกันภายใต้ผลของทักษะจำลองของเขาแสงทั้งหมดที่เขาปล่อยออกมาก็ประสานเข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบราวกับเมฆอากาศที่สร้างความผันผวนพลังวิญญาณและพลังจิตวิญญาณพลังจิตอันยิ่งใหญ่ของเขาตัดผ่านท้องฟ้าราวกับแสงที่มองไม่เห็นมันตรงไปยังยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขามิงโตตามความเข้าใจของฮั่วหวีเฮาเกี่ยวกับแสงเทพมรณะระยะการโจมตีที่มีประสิทธิภาพของมันอยู่ที่ประมาณห้ากิโลเมตรซึ่งมันอยู่นอกเหนือขอบเขตของพลังจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาในกรณีนี้เขาจะไม่ตกอยู่ในอันตรายมากนักแม้ว่าเขาจะถูกค้นพบระหว่างทางกลับเพราะด้วยความเร็วของฮั่วหวีเฮาต่อให้เป็นราชธินนามพรหมยุทธ์ยังคงต้องใช้เวลาพอสมควรเพื่อตามให้ทันเขาเมื่อถึงตอนนั้นเขาคงจะกลับไปยังพื้นที่ที่กองทัพจักรวรรดิซิงหลัวควบคุมไว้แล้วและแน่นอนว่าผู้คนที่อยู่ที่นั้นจะต้องเสริมกำลังเขาแต่ทว่าทันใดนั้นการแสดงออกของฮั่วหวีเฮาก็เคร่งขรึมขึ้นมาทันทีเขาตกตะลึงเมื่อพบว่าพลังจิตตรวจจับของเขาถูกปิดกั้นด้วยเกราะที่มองไม่เห็นเมื่ออยู่ห่างจากยอดเขาประมาณ หนึ่งพัน เมตรหลังจากนั้นพลังจิตตรวจจับของเขาก็หายไปก่อนนั้นสั่นไหวเล็กน้อยนี่ไม่ใช่เกราะป้องกันที่สร้างขึ้นจากพลังวิญญาณหรือเกราะป้องกันพลังวิญญาณแต่เป็นเกราะป้องกันพลังจิตที่แท้จริงพลังจิตที่ทรงพลังเช่นนี้อย่าบอกนะว่ามาจากอาวุธวิญญาณฮั่วหวีเฮารู้สึกตกใจ เอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ